จี้พระประจำวันเกิดน้ำหนักครึ่งสลึงนะคะ วันนี้ก็นำมาให้ชมค่ะ เป็นทองคำแท้ 96.5% นะคะ องค์แรกนะคะจะเป็นจี้พระประจำวันจันทร์ค่ะ ด้านหลังจะมีเลเซอร์นะคะ ว่าเป็นพระประจำวันจันทร์ หรือเรียกว่าปางห้ามญาติค่ะ องค์ที่2นะคะจะเป็นพระประจำวันอังคารค่ะ ลักษณะจะนอนตะแคงขวานะคะ องค์ที่3ค่ะ จี้พระประจำวันพุธค่ะ หรือปางอุ้มบาตรนั่นเองค่ะ ชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ ป้องกันขจัดปัดเป่าเรื่องร้ายๆให้กลายเป็นดีค่ะ องค์ต่อมาค่ะ พระประจำวันพฤหัสค่ะ หรือปางสมาธิค่ะ บูชาเพื่อความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ วันศุกร์หรือปางลำพึงค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นจี้เลเซอร์วันศุกร์นะคะ วันเสาร์ค่ะ หรือปางนาคปกค่ะ อริยาบถจะนั่งขัดสมาธิมีพญานาคขดเป็นร่างอยู่บนพุทธบัลลังก์นะคะ วันอาทิตย์ค่ะ หรือปางถวายเนตรนะคะ บูชาเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ขนาดจะประมาณเหรียญ50 สตางค์นะคะ เหมาะกับสร้อยคอประมาณ1สลึงถึง2สลึงสามารถสวมได้ค่ะ สั่งซื้อบูชาเองหรือว่าจะมอบให้เป็นของขวัญแก่คนที่เรารักก็ได้นะคะ